บนไอ้เจมส์
ไม่หลุดหรอก เอาโคกหลุดเจริญพร เอาให้เข้ามันแล้วนี่หว่าคุณหลอนแล้วเนี่ย
ดูด้วยเจมส์นี่ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
บอลเบิร์นเองจะใครล่ะ
เฮ้ย
All right, let's move out.
ตัวจริง เหรอ
Headshot. Chain headshot.
เย็ดลูก
โคตรโหลดโคตรโหดเลยกูอะ
เฮ้ย
จากบอลเบิร์นกระโดดยิงไอ้สัส
All right, let's move out.
เรียกกากนะ
<laughs>
Headshot. Chain headshot.
เฮ้ย
Chain headshot.
ยาวตัวหนึ่ง
คนหลอกแล้วน่ะ
ยิงเลย
ยาวตัวเดียว
กูเหลือตัวเดียวไอ้สัสกูยิงไปสามหัวแล้วอ่ะ
โอ้โห
โคตรโหดอ่ะ
ให้คนเทพบูแล้ว
ทำไมกูโหดจังวะ
เฮ้ย
All right, let's move out.
พูดเป็นเล่น
ไอ้เหี้ยตอนอัดคลิปเล่นดีแต่ตอนไม่อัดคลิปเล่นกระโหลกพี่บ่าย
ตังไม่มายาวเลย อ่อนไง
ปวดหัวก็มึงวะ
Headshot. Helmet protection.
โถ่ไอ้ขี้แย่ง
อ้าว คนเราเขาหวังดีก็มาบอกแย่ง อ้อ
Okay, let's go.
นอกนั้นอยู่สั้นครับ อยู่ห้องเขียวอ่ะนอกนั้นอยู่ห้องเขียว
เล่น
Headshot. Blue team win.
8-0 หวยออกงวดนี้เลยครับ